สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีนะคะวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกท่านค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกท่านคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะก็คือ การเจาะเด่น วิ่งลูดนะคะพี่น้อง ส่วนคู่ที่ใจจับให้นั้นก็คือการหาความน่าจะเป็นคู่ตัวเด่น เลขเด่นประจำวันและ สถิติตัวเลขเมื่อวานนี้นะคะทุกท่านมีเข่ามีหลุดทุกเมื่อนะคะพี่น้องคะ ทุกคนเราไปดูวันที่ยี่สิบสองก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดพี่น้อง ยี่สิบสองใจให้สามและสองมาเก้า เก้า ห้า แปด เก้านะคะทุกคน ลอย นอยสามัคคีใจหลุดติดต่อกันสามวันแล้วนะคะทุกคน วันที่ยี่สิบนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดวันที่ยี่สิบสอง ใจก็วันที่ยี่สิบสามใจก็อยากให้ทุกท่านหยุดนะคะพี่น้องเวลามันหลุดมันจะหลุดต่อกัน สามสี่ วันคุณนี้ค่ะพี่น้อง ค่อยมาตามไม่เด้อพี่น้องเด้อ ใจก็เป็นห่วงทุกท่านนะคะทุกคนเข้ามาทุกคนก็อยากได้นะคะทุกคนค่ะ เสาเมื่อยก่อนพี่น้องพักผ่อนก่อนแต่ว่าทำไมใจก็คำนวณเหมือนเดิมนะคะใจก็คำนวณเหมือนเดิมเพราะว่าใจเปิดค่าก่อนมองเห็นให้ช่องของใจนะคะทุกท่านค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะวันที่ยี่สิบสามจากที่ใจคำนวณได้วันนี้ใจได้อยู่ที่เด่นสองและแปดเนาะพี่น้อง สองนะคะสองเก้าความน่าจะเป็นนะคะได้ทั้งหมดแปดคู่สองห้า สองสี่ สองหก แปดนะคะแปดสอง แปดเก้า แปดห้า แปดหนึ่งนะคะทุกท่านประมาณนี้ค่ะพี่น้อง คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่แปดสอง สองแปด เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทุกคน วันนี้นะคะใจขอชอบเพิ่มก็สองหกหกสองถ้า เอฟ ซี ชอบก็ตามใจได้หรือว่าท่านไหนมีตัวเลขในใจอยากจะสามารถจับใหม่ จับไม่ได้เลยเด้อค่ะพี่น้องแล้วก็ความมักของแต่ละคนนะคะพี่น้องค่ะคนเฮามักบ่คือกันเด้อจ้าเด้อ พี่น้องคะเลขเด่นประจำวันนะคะเลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหก เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะทุกท่าน สำหรับหนึ่งกับหกนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะเอาไปใส่ได้เลยนะคะทุกคนได้เมิดมือเบิดคำแหละพี่น้อง ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ ทุกท่าน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า